สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บอยู่กับไมค์อีกแล้วนะครับ กับช่วงสาระไมค์นะครับ อี พี นี้นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีครอบครัวใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ของผมก็จะเป็นที่ปรึกษาการขายตูนครับผม
สวัสดีครับ ตูนครับ
ครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะให้ตูนนะครับ ช่วยรีวิวรถ วันนี้จะรีวิวเป็นรุ่นอะไรครับตูน
ใช่ครับ Space Cab ครับ หนึ่งจุดเก้า สีขาว ปีสองพันยี่สิบสอง
อืม
ครับ
ตัว S เลยนะ
ตัว S ใช่ตัวเริ่มต้นเลย
อ่าต้องบอกว่าวันนี้เราเอาเดิมๆมาให้ดู
ใช่
นะครับต้องบอกว่ารถเดิมๆหายากโอ้รถซิ่ง โอเครถเดิมๆหายากอ่ะเดี๋ยวให้เซลล์ตัวอธิบายเลย
ครับ
นะฮะ
สำหรับตัวนี้นะครับก็หน้าตาใหม่เลยครับ กระจังหน้าแบบสองชั้น
โอ
ดำเงาสลับกับเทาดำอ่าหล่อเท่ไปเลย
้ รุ่นนี้มีไฟตัดหมอกไหมครับพี่ตูน
ยังไม่มีครับ ตัวเริ่มจะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับจะมีแค่ไฟเลี้ยวใช่
โอเค อ่าโอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างๆกันฮะ
ได้ครับ ด้านข้างก็มาพร้อมล้อกระทะขอบ สิบห้า นะครับ
อืมต้องบอกว่าอันนี้คันนี้มันจะเดิมๆเลยนะตูนนะ
ใช่เดิมๆเลยครับ
โอเคก็อยาก add on ในเรื่องของแม็กอะไรก็เดี๋ยวถามกันนอกนอกรอบได้นะครับโอเคแล้วเราดูข้างหลังกันถ้างั้น
ได้เลย ด้านหลังก็จะเสริมมาด้วยไฟที่คมเข้มกว่าเดิมนะครับ
อ๋อนี่โคมใหม่เลย
ตรงนี้โอเคใช่แบบใหม่ครับพัฒนาขึ้นมาใช่ครับ
นะครับโอ้คันนี้มี liner ติดแล้วนะฮะ นี่ฝาท้ายแข็งแรง
ครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าไม่เสียเวลานะครับอ่ะเดี๋ยวตัวด้านนู้นเลย
โอเค เชิญเลยครับ โอเคครับ มาดูภายในกันครับ ตัวนี้ตัวเริ่มสำหรับตัว S ก็จะเป็นเบาะผ้าพร้อมกับวิทยุหนึ่งดินนะครับ พร้อมกับเกียร์ธรรมดาหกสปีด โอเค ตัวนี้ตัวเริ่มต้นก็ยังจะไม่มีจอนะ ถ้ายังไงก็เพิ่มเติมได้ค รับผม
add-on ได้เนาะก็บอกบอกว่าวันนี้เราพามาดูแบบ
ใช่ใช่ พามาดูแบบเดิมๆ
เดิมๆก่อนใช่เพราะตอนนี้ก็อย่างที่เราคุยกันไว้ว่ารถเดิมๆตอนนี้หาดูยากลูกค้าไปถึงโชว์รูมก็ยังไม่รู้แล้วว่ารถตั้งแต่แรกของเราเป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่ อ่าใช่ถูกต้อง
นะครับก็คือคันนี้เลยก็กุญแจแบบเสียบอยู่นะครับนี่มีทั้งหมดสองดอกนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอฝากแคมเปญไว้หน่อยนะครับโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม ครับก็สำหรับตอนนี้นะครับ มีแคมเปญมอเตอร์โชว์อยู่ครับ ตอนนี้เริ่มต้นเงินดาวน์แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ก็ไล่ตัวนี้ไปเลยเดิมๆใช่ครับ
อ๋อก็จะเป็นแคมเปญในงานมอเตอร์โชว์ใช่ไหมครับไหนๆก็พูดแล้วผมขอฝากงานไว้หน่อยนะฮะมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับครั้งที่ สี่สิบสาม จะจัดขึ้นวันที่
ใช่
ยี่สิบสาม ถึงวันที่ สาม ซึ่งอีซูซุนครหลวงของเราไปวันที่สองนะครับก็จะมีแคมเปญค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับอย่างที่เซลล์ตูนแจ้งเมื่อกี้ก็จะมีออกรถคันนี้แค่
ครับ
หมื่นเก้าพัน นะครับก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาได้นะครับยังไงฝากเซลล์ไม้กับเซลล์ตูนนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
จริงๆเขาเรียกว่าลูกอ้อนแล้วกันเนาะ
ครับผม
โอเคครับงั้นเดี๋ยววันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน
ครับ
อี พี หกนะฮะ
ขอบคุณครับ